นามว่าท้าวสุทัศน์ มีพระมเหสีนามว่านางปทุมเกสร พระโอรสสองพระองค์คือ พระอภัยมณีและศรีสุวรรณซึ่งพระโอรสทั้งสองนั้นได้ร่ำเรียนศิลปวิทยา ท้าวสุทัศน์และนางปทุมเกสรจึงเฝ้ารอคอยการกลับมาของทั้งสองพระองค์
ถวายบังคมเพคะเจ้าพี่ เสด็จพี่สุดหล่อสามีของหม่อมฉัน เจ้าพี่เปรียบเสมือนช้างเท้าหน้า ส่วนหม่อมฉันก็คือควานช้างเพคะ
เกรงใจพี่บ้างสิแม่น้องนาง ดูสิเหล่านางกำลังหัวเราะกันใหญ่แล้ว
เจ้าพี่เพคะ หม่อมฉันคิดถึงลูกเหลือเกิน เมื่อไหร่ลูกของเราจะกลับมาละเพคะ
ใจเย็นนะแม่น้องนางของพี่ อีกไม่นาน ลูกของเราก็คงกลับมาแล้ว
เออ
ขอประทานอภัยเพคะ เพื่อเป็นการคลายความคิดถึง และเป็นการเตรียมความพร้อมต้อนรับพระโอรสทั้งสองพระองค์ เรามาซ้อมเต้นกันดีไหมเพคะ
ดีเลยดีเลย พี่คนเดียวเลยนะ แต่ลิงเต้นเพลงมอบให้เสด็จพี่ของเรา ถวายบังคมเพคะ พระโอรสทั้งสองเดินทางมาถึงแล้วเพคะ
浪奔浪流，难路透高江水永当忧。
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ พระบิดาสุดหล่อ พระมารดาแสนสวย ลูกทั้งสองร่ำเรียนวิชาสำเร็จแล้วพระเจ้าค่ะ
มามะ ลูกทั้งสอง มาให้แม่หอมแก้มให้หายคิดถึงสักฟอดสองฟอดซิ
อ่ะอ่ะอย่าเลย ลูกเราโตแล้วไม่ใช่เด็กๆ จะมากอดมาหอมเหมือนเมื่อก่อนไม่ได้แล้ว เดี๋ยวลูกจะอายเขา
เจ้าพี่พระอภัยอาจจะอาย แต่หม่อมฉันไม่นะพระเจ้าค่ะ
เจ้าต้องถามพี่บ้างเลยน้องเอ๋ย เอาละ ว่าแต่เจ้าทั้งสองไปเรียนวิชาใดมาบ้างล่ะ
ลูกเรียนวิชา
พระเจ้า
ส่วนลูกเรียนวิชา
ลูกเรียนวิชา
กระบองพระเจ้าค่ะ
ฮะ พ่อบอกให้เจ้าทั้งสองไปเรียนวิชาพิกู้กระเวยตามเป็นกษัตริย์แต่เจ้าทั้งสองไปเรียนวิชาอะไรมาก็ไม่รู้ ไม่สมศักดิ์ศรีเอาซะเลยถ้าเป็นเช่นนี้ ให้เจ้าทั้งสองพิจารณาเอาเองว่าเหมาะสมแก่ฐานะของเจ้าหรือไม่
ท้าวสุทัศน์ปลื้มพระโอรสทั้งสองพระองค์เป็นอย่างมาก ที่ได้ร่ำเรียนวิชาไม่คู่ควรแก่การเป็นทายาทเจ้าฟ้า พระมหากษัตริย์จึงได้พูดจาเสียดสี พระอภัยมณีและศรีสุวรรณจึงเดินทางออกจากกรุงรัตนา
การเดินทางฉันและเธอคือการเรียนรู้การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจเธอเข้าใจและฉันเข้าใจเข้าใจในเรามั่นใจ
หลายวันผ่านไป พระอภัยมณีและศรีสุวรรณได้เดินทางมาถึงชายทะเล ได้พบกับพราหมณ์สามหนุ่มน้อย นั่นก็คือ
อันนี้ชงจริงๆไหม ว่าล่ะ
พระอภัยมณีและศรีสุวรรณพูดจาพาทีกับพราหมณ์ทั้งสาม ส่วนทางพระอภัยมณีตัดสินใจเป่าปี่ให้ทุกคนฟัง
เป่าปี
นางผีเสื้อสมุทรเห็นพระอภัยมณีจึงหลงรัก อยากจะได้เป็นคู่ครองจึงร่ายมนต์ให้พระอภัยมณีหลับไหลและลักลอบอุ้มพระอภัยมณี
แปลงร่างแปลงร่าง ยักษ์แปลงร่าง ยักษ์แปลงร่าง แสดงตาม
เจ้าเป็นใครมา ทำไมถึงได้นึกมาเยี่ยมน้อง พจนางตอบแทนเขา เซ็กซี่เหมือนอั้มพัชราภา แต่ว่า
เสียง
ใครใครใครเราจะมาอยู่ที่นี่ล่ะ
ผีเสื้อสมุทรหรือ nickname ว่าน้องหมุด ก็เป็นคนพาเสด็จพี่มาที่นี่เองแหละเพคะ เสด็จพี่อยู่กับน้องที่นี่นะเพคะ น้องจะมอบกายถวายกายให้สดๆใสซาบซ่าเลยเพคะ
แต่พี่
ไม่มีแต่เพคะ ยังไงก็ต้องอยู่ ถ้าอยู่แล้วหน้าตาดีขึ้น แต่ถ้าหากไม่อยู่แล้วก็ เสียโฉมแน่ละเพคะ
ขอพี่ลองคิดสัก3 วีคก่อนนะ ไอ้เราก็หน้าตาดีอยู่ด้วย เสียโฉมก็ไม่ได้ด้วยสิ อ่ะอ่ะ ตกลง ฮ่า อยู่กันได้
พระอภัยมณีและนางผีเสื้อสมุทรอยู่ด้วยกันนานจนมีลูกชื่อสินสมุทร สินสมุทรเป็นเด็กตัวโตมีพลังมหาศาลมีเขี้ยวไม่เหมือนเด็กทั่วไป
ดูลูกจะออกมาแล้ว
ชอบเล่นซุกซนจนเกิดเรื่องเสมอและในวันนี้ก็เช่นกัน
สินสมุทร เอาแจกมีแจกแจกลูกโป่งด้วย ให้น้องหน่อย
อยู่มาวันหนึ่ง พระอภัยมณีรู้ว่านางผีเสื้อสมุทรเป็นยักษ์ จึงคิดหาทางหนี แต่ไม่รู้จะหนียังไง จึงได้พบกับครอบครัวของนางเงือกแสนสวยคุคิอนุเนะจึงได้ตัดสินใจให้นางเงือกพาหนี
นางเงือกแสนสวย เจ้าพาข้ากับลูกออกจากเกาะแก้วพิสดารได้หรือไม่
นางเงือก โอเค <laughs> โอเคแล้ว
กล่าวถึงนางผีเสื้อสมุทรได้กลับมายังถ้ำจึงได้ร้องเรียกหาลูกรักและผัวอันเป็นที่รักของตน
สินสมุทรอยู่ไหนนะ พี่อภัยนะคะ อยู่ตรงไหนนะ ทุกคนเห็นเขากันไหมคะ สองพ่อลูกคู่นี้ไปไหนนะ อยู่ไหนเอ่ยลูกจ๋าผัวจ๋าไปไหนกันนะ มึงอย่าให้กูรู้นะ ว่าอีหน้าไหนขโมยลูกกูขโมยผัวกูมึงอย่าให้กูเจอกูจะจับมึงฉีกกันเป็นชิ้นๆเลย
นางผีเสื้อสมุทรรู้สึกโกรธโมโหโกธาที่รู้ว่าพระอภัยมณีและสินสมุทรได้หนีออกจากถ้ำนางผีเสื้อสมุทรจึงได้ตัดสินใจรีบตามไปทันที นางเงือกได้พาพระอภัยมณีและสินสมุทรข้ามน้ำข้ามทะเลไปจนถึงเกาะแก้วพิสดาร
เจ้า เจ้าลาก่อนจะร่ายเวทมนต์ป้องกันพวกเจ้าเอง
เราจับเอาไว้
เสร็จแล้วก็โปรย เสร็จแล้วก็โปรยอะไรเสร็จแล้วก็ปล่อย
นางยักษ์ได้มาถึงเกาะแก้วพิสดารและได้พบกับฤาษี จึงได้ถามฤาษีว่า
ท่านพระฤาษีท่านอยู่ณที่แห่งนี้ เห็นลูกข้าผัวข้าผ่านมาทางนี้หรือไม่
ตอนนี้ ไม่รู้ไม่เห็นอะไรเลยนี่
นี่ไงเป็นตัวดี ขโมยลูกขโมยผัวข้ามาไว้ที่นี่ เจ้าไม่รู้จักเจียมตัวหรือยังไง นี่หรือ ท่านที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ไฉนเจ้าถึงมาโกหกข้าเยี่ยงนี้ ปิดบังข้าเพื่ออะไร สินสมุทรลูกแม่ กลับบ้านเราเถอะนะ พี่ภัยจ๋า กลับบ้านเราเถอะนะพี่ อย่าหนีฉันเลย กลับไปอยู่ด้วยกันเถอะนะ กลับเถอะนะ ขอร้อง ช่วยกลับบ้านฉันที สินสมุทรลูกแม่ กลับเถอะนะ กลับเถอะนะ ขอร้อง สินสมุทรลูกรัก กลับบ้านเราเถอะนะลูก พี่อภัยเพคะ กลับบ้านกับหม่อมฉันเถอะเพคะ กลับไปอยู่ด้วยกัน นะสินสมุทรนะ กลับกับแม่เถอะนะ แม่ไม่ไหวแล้ว พี่อภัยเพคะ กลับกับหม่อมฉันเถอะเพคะ กลับบ้านเราเถอะค่ะ
ไม่ เจ้าเป็นยักษ์ ส่วนข้าเป็นมนุษย์ คนกับยักษ์มันอยู่ร่วมกันไม่ได้ เจ้าจงกลับไปเสีย มิเช่นนั้นข้าจะเป่าปี่ให้เจ้าสิ้นใจบัดเดี๋ยวนี้
ผีเสื้อน้ำ ร่ำว่า นิจจาเอ๋ย ไม่เห็นเลยที่ว่ารัก นั้นหนักหนา ซึ่งตามติด ด้วยคิด พระเมตตา ตามประสา ผัวเมีย ได้เสียกัน พระกลับตรัส กับยักษ์ ว่ายักษ์ร้าย ไม่กล้ำกล กลัวเกลียดไม่เบียดฉัน อยู่ครองรักเคียงคู่ อยู่นานวัน จนมีลูก ผูกสัมพันธ์ ฉันผัวเมีย ถึงจะไป ไม่ได้ห้าม จะตามส่ง พระโฉมยง อย่าเพิ่งตรัส สละเสีย ให้ผมน้องหมองไหม้ ดังไฟเลีย มหาเมียโปรดเมตตา คราสิ้นใจ
ขึ้นไปเลยขึ้นไป